อ่ะ
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
ข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ป้าเราทอดไข่ทอดหมูแล้วก็
อืม
ปิ้งแหนมเนาะ
ที่แรกว่าสิต้มไก่ขึ้นมาว่าเห็ดกินแล้วมันเอาด้วยล้าง
อืม ไม่เป็นไร
โดยโดยไปไปลงไปเลยไป
โอ้ปานเลยก็เด้อ
ไก่น้ำ
เลย
หามเบิ่งยืมรถเด้อหามข้าวนั่น
โตน้อยๆจากกระปั้นนี่
เปลี่ยนเป็นอาหารไทยเปลี่ยนเป็นอาหารไทยที่นี่ที่นี่เปลี่ยนเป็นอาหารไทย
เออ เอากินลุง
ว่ายมามามา
มาเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปคิมเข้าไป
ครับครับครับข้าวครับ
เจ้าภาพเพิ่นยังเมื่อบ้าน
ว่าย
แขกกินก่อน
เจะภาพวิ่งหนีแล้วใครจะกล้ากินเนาะ
มาป้ามา
กินน่ะได้ป่า
กิโลนะบ่ต้องงัด
อ่ากินโลดกิน
ว่าย
หิวก็จะภาพหิวเฮาบ่หิวแล้วเป็นพ่อนะ
โลด แม่
ได้
เอาก็สวยดีเนาะ
เราอิ่มท้องแล้วบอก
เอาก็ขากระบาดนี้
เราอิ่มอิ่มท้องแล้วเนาะ
อืมเอากิโลนะมะ
อืมของผมคันนั้นขับยากนะคอมแข็ง
คอแข็งโคตรนะฮะ
จะพาลงนะ
อันนี้ก็อันนี้ก็ยังปรับคอแข็งๆไม่เคยปรับแข็ง
คอแข็งนี่แปลกๆเอาไปได้จนโฮเทปเพจไป
อืม ว่า
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวบริ
บ่ได้ปรับให้
ยัง
ปั๊บเลยยังหวะจังหวะคอแข็ง
ต้องให้เขาไปคลายคอให้ใหม่พอมันดึงข้างหนึ่งมันแข็ง
มาเด้อป้าเด้อ
อืม
เบิ้งลองแหนม
อืม
แหนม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 
ยังยังหน้าสูงเหมือนล่มอีกนะ
แม่น
สบายใจเลยเย็นเจี๊ยบ
สบายใจเลยว่า
เย็นเจี๊ยบ
หนาว
ไปโลดเกียร์เกียร์มันบ่สุดเกียร์มันบ่สุดใช่เนาะโอ้โห
เออนั่นดอก
บ่เบิดดอก
รถเขาแรงกันตายรถเราแรงว่าเขาแข็งเหมือนกัน
คอแข็งไหนขอกี่ก็คอแข็งไหน
น่ะ
มันขึ้นมาแบบอันนั้นเบิดตัวใด
ตอนนี้ก็แข็งบ่
ผมแข็งของของเจ้าอยู่พุ่นแหละ
แข็งไม่พอ อืมดึงข้างหนึ่งอีก
เนาะลุง
ดึงเข้าป่านะ
เก่าไว้จ้ะ
เป็นไร
เป็นอะไรลุง เอาคันนี้บ่
คอแข็ง
อ้าวเป็นขับรถคออ่อนแล้วมันคอแข็งไม่ได้นะต้องขี่ไม่ไป
เอาก็เสียอย่างเงี้ย
มันอยากพาเขาป่าห้ามผักเคยขี้เนาะ
ใช่
อืมเอามากิน
เคยขี้ไปไปขี้ก็ออนไลน์ก็บ่ได้อีก
เยอะ
ลอกแรกลอกแรกอยู่ครับ
ว่าเด้อถ้าลูกก้อยเรื่องเบรกบ่ได้มีนะมีเบรก
คันใด
รถไปทนเลยห้างคนบ่
อืม
ว้าบาดขนาดเลย
แหนมก็อร่อยนะใช่ไหม
อืม
พอดีมันไม่ส้มมาก
บ่ได้กินเนาะ
ครับ
ผมว่าครับคืออยู่ได้แหนม
อืม
มันสมเนาะแนวมัน
แหนมต้องแช่แข็งไว้เป็นอย่างนี้เหรอทอดมันแหนมก็แช่ฟิตไว้
พ่อ
นาก็บ้านมาถึงแล้วนะข้างล่างนั่นนะเนี่ยมาวันนั้นเขายังไม่ได้เกี่ยวเลย เกี่ยวไว้ก็เกี่ยวทุกวันนี้แต่ว่าเราก็บอกยังไม่สุก
กลับมาที่เบิร์ดอ่ะ
ครับวันที่คนข้าวนั่นนะ
มันมีหมากอยู่มะพร้าวนี่ปะ
บ่มีไร
ว่า
อืม
ตะกี้นะป้าได้กินอยู่อัน
มันหากับงามเหมือนแล้วตะกี้มันสิตายไปให้
เออแต่
อ๋อไม่มีคนอยู่เนาะ
เฮิงๆเลยได้กินอันหมากเดียว
คนมาอยู่น่ามันก็งามเหมือน
อืม
มีคนเว้าคนจาเนาะ
อืม
ถ้ามันกลัวนะต้นมะพร้าวเพราะอะไรเนี่ย
อืม
มันบ่มัก
ถ้าไม่ใครอยู่ครับผมมันกลัว
อืม
ข้าโมหะก็เจ้าข้าวยันผี
เออ
อืม
แม่นอีหลีแหละ
เออ คนมาอยู่
คนมาอยู่ใกล้ๆแล้วดีใจเลยสื่อขึ้นมาเลยเนาะ
เออ
อืม
คนมาอยู่สิเป็นหมาเขาจังแล้วเขาเจ้าว่า
เนาะให้ว่าตัวนี้เลย
อืม
สื่อขึ้นมา
เป็น แต่คันเป็นน่ะโปะใหญ่คือหยังนี่
อืม
อืม
โอ้น้ากะน้า
อ๋อกิจการ
ให้ปลูกไว้กับข้าวแต่ข้าวข้าวข้าวถาวพวก
เออแต่ปู่ก็ยาวแล้ว
ต้นม่วงกันไปเนาะ
ต้นของเราไหมนะสูงริ้วอะ ต้นที่บ้านเนี่ยคุณเดินน่ะว่ายิ่งกว่านี้สองเท่าอ่ะ
สมบัติเล่า ข้าวแล้วกระโปงม่วงนี่แหล้วสมบัติเรา
อืมแต่เบิ่งก็ว่าเฒ่าแล้วแหล้วต้นมะพร้าวนี่ก็เนาะ
ครับ
โอ้ยเฒ่าแล้ว
เบิ่งต้นมันน่ะ
ปลูกปลูกก็จนไปเจอเพิงอ่ะ
อืม
สามสิบกว่าปี
อืม
ต้นจนสูงขนาดนี้แล้วเนาะ
แต่มันบ่ตาย
เป็นหมากด้วยในลายอ่ะเออเนื้อกอกอะ
อะไร
ที่บ้านเหรอ
เป็น
เป็น ตอนนี้มันเริ่มแก่หมดแล้วเนาะเราไปกำลังพอดีกำลัง
เออ
โอ้ยทำไมมันเป็นหมาฮะ
ตอนนี้ก็พอดีทำไส้ขนมแล้วเนี่ย
เออ
แต่อยู่ในบ้านก็ยิ่งพอดีเลยมา
อืม
อยู่ในบ้านมีต้นกับข้าวบ่
อืม
มะพร้าวสีเหลืองเลย
อืม
อืมไก่ไก่ได้เจดำนะ
ครับหอมทองกันนะ
หอมทองผมบ่
อืม
แต่มันเป็นหมาเขาสั่นสิกิน
อืมใครมา อืม ซื้อมาแซงกันเมื่อกี้
เกี่ยแล้วเมื่อพู้นแล้วนี่ป้าจังสิปั่นนี่เนาะ
แม่นป้าปั่นรอบหนึ่งเลยเด้
ปั่น อืมปั่นเทื่อเดียวเลย
รอบเขาอะนะ <laughs> เขาว่านนะเด้
เออ
ปั่นรอบหนึ่งแล้ว
เออข้าวดำนี่ยังบ่ได้ปั่นเลยบ่
ยังไว้รับปั่นจักเถื่อ
เออ
แล้วก็เกี่ยวเมื่อวานมื้อนะเด้
โด
แล้วเบิดพอแล้วว่าจะสิปั่น
เทื่อเดียวแล้วเนาะ
แม่นเถื่อเดียวโลด
มันจังสบาย แล้วเขาไปไว้บ้านบ่เขานี่
ไว้บ้านแหล้วไว้อยู่หน้าบ่บางทีเฮาบ่อยู่บ่หันไปหนีเด้
เนาะ
นี่แต่รอบ
อยู่บ้านยังว่ามีกุญแจเฮือนเนาะ
รอบแต่ที่ผมมาขนบอกวันนั้นน่ะยังไม่ได้
อืม
ยังไม่ได้ปั่นหรือปั่นไปแล้ว
ปั่นแต่หน้าบ้าน
อ๋อ
แสดงว่าอันนี้เอาคุณลุงมาคนน่ะ
ใช่
เออ เจ้ามามาค้นอันนี้นะ
ตั้งแต่หน้าไอ้หน้าอะไรน่ะหน้าลึกตรงนั้นน่ะ
เออ
ขึ้นมาวันนั้นน่ะตามสี่รถน่ะ
แค่นั้นแหละ แล้วน่ะปั่นแล้วคักแล้วว่าจะสิปั่นมันวะเขาว่าบ่ย้านพ้นบ่โอ้ยว่ะ
บ่มีดอกเนาะ
ก็จะ
มันบ่มีผลนะ
มันก็มีอยู่ก็มีแบบเราเห็นนั่นแหละเนาะ
แม่นไปปล่อยหั่นแหละ
แข่งบกเปียกเนาะ
เออ มันพ้นยามหนาวมันแนวนี้แหละ
หากว่าน่ะลิ้นมือได้
อืมมื้อวานนี่คืออยู่
เออ
วางบรรยากาศมาก
ลิ้น ลิ้นป้ากะเกี้ยววัน
อืมแต่มื้อนี้บ่มีแล้วแล้วลมแรงแล้ว
แม่นลมแห้งนะบ่มีลมฝนน่ะถ้าลมมีนอกจาก
ว้าวเฮงก็แฮง
ปึ๊บ แล้วก็ญาติคนไปแซวโอ้ยว่าบ่ญาติดอกว่ามามันมาถึงเวลามันมาแล้วว่ะมันจะลงมือเลยเด้มันหยุดบ่ได้แล้วว่ะ
ยามหนาวเนี่ยเอาผัดตั้งมากางนะได้ได้ได้เลย
เออ
แต่ไม่หนาวเวลานอนกลางคืน
ไม่ต้องกางมุ้งอะไรแล้วพออยู่อยู่
โอ้แต่มุ้งจะปลิวแล้ว
แต่ปิวค่ะ
มันหาอะไรครับ
แล้วก็ยังหาเอามามามุ้ง
จนหนาวแล้วเนี่ย
มาอัดหลังนี้
ครับ
ให้ลมบ่เข้า
แต่ถ้าเป็นยามร้อนก็ว่านั่นก็สิต่ำโพดได้บาดนี้
อืม
อหลีได้
แต่สีอยู่ไม่ได้นะเนี่ย
เออ มันต่ำแล้วก็ยามร้อน
ครับ
โอ้ยฮ้อนกับบ่จะอยู่ได้
ของเพิ่นเฮ็ดพื้นมันสูงอหลี
ตรงตาราง
ลงเรือหัง
ไปนอนข้างล่างมันเย็นนะเนาะแล้วมันอาศัยตามต้นไม้ป่ะ
เป้แล้วก็ม่วงแล้ว
ไม่ได้แล้วนะกลางวันเนี่ยร้อนจีเลย
เออ ร้อนแล้วก็ยามร้อนนี่
ไม่เลยแหละ
มันต่ำก็แล้วคันยามหนาว โอเค
อืมพยายามน้ำมันถือเรือนดินเนาะ
ครับ
โดย
เรือนดินก็ห่วย เขาไปก็อุ่นชุยแล้ว
แบบนี้มันอิสระดี
ตอนหน้าหนาวลมเย็นดีลมกำลังจะมีเด็กน้อยก็อันตรายนะเนี่ย
เอออันตรายเดี๋ยว
เดินไม่ได้นะตกอย่างเดียวเลยเนี่ย
แต่ดอกนี้หน่อยไม่ได้มันบ่รู้จักความแล้ว
บ้านมันตกบันไดได้แสบหน่อย
บุกกันได้
แม่นตกบันได
เล่นเลยบ่เขาเพิ่นถ้าปั่นเทื่อเดียวพี่น้องเพิ่นว่านี่คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี